นิทานเรื่องเสียงระฆังยามเย็นที่วัดท้ายตลาด ยามเย็นของหมู่บ้านท้ายตลาดเป็นเวลาที่เงียบสงบที่สุด แสงอาทิตย์ทอดผ่านยอดมะพร้าวเป็นสีทองอ่อนๆ ลมพัดเอื่อยพาเสียงระฆังวัดดังก้องไปทั่วบ้านเรือน เสียงระฆังวัดนี่ฟังแล้วสบายใจแท้น้อหลานเอ้ย ตาเหรียญชาวบ้านวัย70พูดพลางหยุดเดินมองไปที่วัด สบายใจยังไงเหรอตา ดน เด็กหนุ่มวัย16ถามด้วยความสงสัย มันเตือนให้เรารู้ว่าชีวิตคนมันไม่ได้ยืนยาวหรอก ต้องรู้จักหยุดคิด หยุดใจ อย่ามัวแต่รีบไปรีบมา ตาเหรียญตอบพร้อมรอยยิ้มบางๆ ดนมองหน้าตาเหรียญอย่างไม่เข้าใจ เขาเป็นเด็กยุคใหม่ มีความรีบเร่ง อยากมี อยากได้ อยากตามทันเพื่อน ตลาดเช้าที่หมู่บ้านท้ายตลาดคึกคักทุกวัน เสียงแม่ค้าเรียก เสียงไก่ขัน เสียงเรือพายของลุงสำลีที่ขายผักสวนครัว ดนดน ช่วยยกตะกร้านี่ให้ป้าหน่อยเด้อ ป้าน้อยเรียกขณะกำลังจัดดอกไม้ไหว้พระ ดนยกตะกร้าแบบรีบๆ แล้วบ่นพึมพำ ของแค่นี้ทำไมต้องให้ผมช่วยทุกวัน ป้าน้อยหัวเราะออกมา อ้าว ก็คนในหมู่บ้านเขาเกื้อกูลกัน เป็นบุญของตาเองนะ ที่มีแขนมีขาเหมือนเองที่คอยช่วยเหลือ ดนเงียบไปไม่รู้จะตอบอะไร ขณะเดียวกันที่ลุงสำลีกำลังพายเรือขายผักลอยมาเทียบท่า ผักเช้านี้สดๆเด้อหลานดน นี่เก็บจากสวนเองบ่ใส่ยา ดนรับมาและเผลอมองรอยมือหยาบกร้านของลุงสำลี ลุงทำงานหนักทุกวันไม่เหนื่อยเหรอ เหนื่อยลูก แต่ถ้าไม่สู้คนที่บ้านก็จะลำบาก ถ้าไม่สู้ก็ไม่มีกิน คำพูดของลุงสำลีทำเอาดนนิ่งค้าง รู้สึกเหมือนมีอะไรมาตีเข้าที่หัวใจ เช้าวันหนึ่ง หลังฝนตกหนัก ดนรีบซ้อนมอเตอร์ไซค์เพื่อนเพื่อไปเรียน แต่รถลื่นล้ม ดนเจ็บขาเดินไม่ได้ชั่วคราว ตาเหรียญรีบมาดู เห็นไหมหลานเอ้ย ชีวิตมันบอกให้เราช้าลง แต่หลานไม่เคยฟังเลย ดนถอนหายใจ ผมแค่อยากรีบไปเรียน จะได้มีอนาคตดีๆ ตาเหรียญนั่งลงข้างๆ อนาคตดีๆ มันมาจากการทำวันนี้ให้ดี ไม่ใช่เร่งรีบจนลืมระวังตัว ลืมดูคนอื่น ลืมดูใจตัวเอง คำพูดนั้นทำให้ดนคิดตามเป็นครั้งแรก ช่วงที่เดินไม่สะดวก ดลได้รับความช่วยเหลือจากทุกคนในหมู่บ้าน ป้าน้อยนำกับข้าวมาให้ ลุงสำลีพายเรือมาหน้าบ้าน เอาผักมาแบ่ง พระในวัดแวะมาปลอบใจ ไม่ให้ทุกข์ใจเกินไป ดลน้ำตาคลอเบ้า ทำไมทุกคนช่วยผมขนาดนี้ ทั้งๆ ที่ผมเองก็แทบไม่เคยช่วยเหลือใครจริงๆ เลย ตาเหรียญยิ้ม เพราะหมู่บ้านของคนไทยอยู่ได้ด้วยน้ำใจ ไม่ใช่ความรวดเร็ว ไม่ใช่ความร่ำรวย ไม่ใช่การแข่งแย่งแข่งขัน คนที่รู้จักแบ่งปัน ย่อมมีที่ยืนในใจของผู้คนเสมอ ดลก้มหน้า ผมเข้าใจแล้วตา ผมอยากเป็นคนดีแบบคนในหมู่บ้านนี้บ้าง หลายเดือนต่อมา ดลฟื้นตัวดี และเริ่มช่วยงานตลาดทุกวัน ช่วยลุงสำลีพายเรือ ช่วยป้าน้อยจัดดอกไม้ แม้แต่ช่วยวัดในการกวาดลานวัดในตอนเช้า วันหนึ่ง ขณะที่เสียงระฆังวัดดังขึ้น ดลยิ้มแล้วพูดเบาๆ ตอนนี้ผมรู้แล้วว่า เสียงระฆังไม่ได้เรียกให้เข้าไปทำบุญอย่างเดียว แต่มันเรียกให้ผมกลับมาดูใจตัวเอง ตาเหรียญหัวเราะ ดีแล้วหลานเอ้ย คนฟังเสียงระฆังเป็น ชีวิตมันก็ดีขึ้นเอง โดยไม่ต้องวิ่งตามอะไรหลายๆ อย่าง ข้อคิดเตือนใจ อนาคตที่ดีไม่ได้มาจากการเร่งรีบ แต่มาจากการทำวันนี้ในปัจจุบันให้เต็มที่และดีงาม หากเมื่อเราช้าลง เราก็จะมองเห็นคนอื่น และเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากขึ้น